วันนี้ก็นึกว่าคงจะไม่มีเจ้าภาพ แต่พอมีเจ้าภาพแล้วก็ดี คือไม่ได้ขาดวันขาดตอน หลวงปู่ก็จะได้รับบุญกุศลทุกวันทุกวัน สนับสนุนให้ท่านมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป หลวงปู่ท่านคงดีใจน่าดูก็แล้วกัน ลูกหลานอยู่ภายหลังก็ไม่ทอดทิ้งเลย อุตส่าห์พยายาม ทำบุญอุทิศการบรรผลส่งไปให้ท่านเสมอ ตั้งแต่สมัยท่านมีชีวิตอยู่ บรรดาลูกหลานทั้งหลายก็ไม่เคยทอดทิ้ง อุตส่าห์พยายามจัดปิ่นโต จัดอาหารอันผู้เฒ่า ที่จะฉันได้สบาย ก็ถวายท่านเป็นประจำมา ก็รู้สึกว่าท่านนี่ ให้พรอยู่เสมอ และคุยอยู่เสมออวดเสมอ แขกทางไหนทางไหนมาท่านก็อวด ยิ่งญาติพี่น้องของท่านมา จากทางร้อยเอ็ดท่านก็ยิ่งอวด เล่าถึงความเป็นอยู่ ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลาน จัดอาหารการบริโภคถวาย ท่านบอกว่าเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ อาหารก็โอชาปานีต ว่าแล้วท่านก็ให้ศีลให้พร อันนี้อยู่เสมอ เป็นสิ่งที่ท่านดีใจมาก ทีนี้เมื่อท่านจากเราไปแล้วพวกเราก็ไม่ทิ้ง อุตส่าห์ทำบุญอุทิศส่วนกุศลเนี่ย แต่ท่านอยู่เป็นประจำทุกวันมา ท่านก็คงจะดีอกดีใจไม่น้อย ที่พวกเราทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน และอีกอย่างหนึ่งเป็นสิ่งที่เราควรคิดให้มากที่สุดก็คือ สมัยก่อน หลวงปู่ก็อยู่กับพวกเรามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาตมาเอง ก็อยู่ด้วยกันกับหลวงปู่ ตั้งแต่อายุท่านหกสิบสามปี จนกระทั่งอายุท่านร้อยปี สมัยก่อน อายุของท่านถึงแม้จะปาเข้าไปหกสิบสามปีแล้วบวชก็ตาม ท่านมีความแข็งแรงคึกคัก เดินจงกรมนั่งสมาธิไม่แพ้พระหนุ่ม มีความขยันหมั่นเพียรสูง ท่านนอนเดียวเดียวก็ออกมาเดิน เดินแล้วก็นั่ง นั่งแล้วก็เดิน วันหนึ่งคืนหนึ่ง ท่านนอนน้อย ท่านประกอบความเพียรมากที่สุด มีความขยันหมั่นเพียร เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาสาธุการ ท่านเข้มแข็งแข็งแรง ต่อมาท่านก็ค่อยๆอ่อนตัวลงอ่อนตัวลงอ่อนตัวลง จนกระทั่งที่สุดอายุร้อยปีเนี่ยเห็นได้ชัด ว่ากำลังวังชาของท่านอ่อนมาก จนที่สุดท่านก็จากพวกเราไป หนึ่งควรสังเวช มนุษย์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายเกิดมาแล้ว สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือความตาย แหมอันนี้แน่นอนเหลือเกิน ในเมื่อพวกเรามานอมมองเห็นหลวงปู่เป็นสักขีพยานแล้วว่า สังขารนี้ไม่เที่ยงแท้แน่นอน เราจะอาศัยเขาอยู่ได้ชั่วระยะหนึ่ง เหมือนหลวงปู่อาศัยสังขารของหลวงปู่อยู่เนี่ยชั่วระยะหนึ่งเท่านั้น ในเมื่อสังขารร่างกายของหลวงปู่เป็นไปโดยธรรมชาติของสังขาร อย่างปัจจุบันที่เห็นอยู่ซึ่งเป็นสักขีพยานนี้ แต่ส่วนตัวหลวงปู่จริงๆคือจิตใจวิญญาณนั้นไม่ได้อยู่ จิตใจวิญญาณของหลวงปู่นั้น ต้องไปสู่ภพตามกำลังของกรรม ดีหรือชั่ว แต่สำหรับหลวงปู่นี้คำว่าชั่วไม่ต้องพูดถึง ต้องพูดถึงคำว่าดี เพราะหลวงปู่ ตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาสเป็นคนดี ไม่เบียดเบียนใคร ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร ท่านมีศีลห้าประจำตัว และมีศีลแปดทุกวันธรรมสวนะ เท่าที่จำความได้สังเกตแล้ว ท่านประพฤติตัวเองอย่างนั้นเป็นสิ่งที่น่าเลื่อมใสเหลือเกิน แม้นว่ามาบวชกันดังกล่าวที่ปรารภเมื่อกี้นี้ สรุปแล้วท่านมีดีก็ดี เพราะนั้น ท่านต้องไปสู่สุคติภพที่ดีแน่นอน ไม่ต้องสงสัยละ อันนี้เรียกว่า ตัวของท่านเองต้องไปสู่ภพตามกำลังของกรรม ท่านผู้มีความดีคือกรรมดีที่ประกอบแล้ว กรรมเหล่านั้นเป็นพาหะของจิตนำพาจิตไปสู่ สุคติภพอันดี อันนี้แน่นอน สำหรับพวกเราลูกหลาน ซึ่งอยู่ภายหลังละสิ สร้างความดีกันพอแล้วหรือยัง ทั้งภายนอกและภายใน ปรับปรุงจิตใจของตัวดีตัวเอง ให้พอใจแต่อารมณ์ที่ดี สิ่งที่เป็นบุญกุศลแล้วหรือยัง อารมณ์ที่ชั่วร้ายกิเลสสนับสนุน ให้เกิดความรู้สึก ในทางที่เป็นไปเพื่อบาป อันนั้นยังเหลืออยู่หรือเปล่า เรากำจัดออกได้เบาบางแค่ไหน ถ้าเราไม่มีความสามารถกำจัดได้ อารมณ์เหล่านั้นไม่แน่ วันที่เราจะต้องจากร่างเหมือนหลวงปู่จากนี้ สุดแล้วแต่อารมณ์เบื้องต้นที่เราเกาะได้ อารมณ์ดี พาไปสู่สุขภพที่ดีสุคติภพที่ดีได้ ถ้าอารมณ์ไม่ดี ก็พาไปสู่ทุคติภพ คือนรกเป็นต้นได้ เพราะนั้นการภาวนานี้ เราหาอุบายวิธีน้อมนำจิตใจเรา ให้พอใจในทางที่ดี ให้มีอารมณ์ที่ดี พวกเราต้องได้เตรียมตัวเตรียมใจ ตามติดจิตของตัวเองอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าเหตุการณ์ต่างๆที่ได้ประสบจะชวนให้เกิดโกรธโมโหโทสัง เราก็หักห้ามจิตใจของเรา ไม่ให้เป็นไปตามรูปของเหตุการณ์หรือรูปของกิเลส ที่เรียกว่าความโกรธนั้น หรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ทำให้เราต้องการอยากได้ชอบรัก เราก็บังคับ ไม่จิตใจของเราเป็นไปอย่างนั้น เราต้องหานโยบายสอนใจของเรา ให้เข้าใจในสิ่งที่เรารักเราชอบนั้นคืออะไร มีวิธีไหนที่เราจะมองเห็น สภาพความเป็นจริงของของสิ่งนั้น ตามสภาพความเป็นจริงเขาอย่าทวนกระแส มองตรงๆสิ สิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขารักเขาอยากได้นั้นคืออะไร สภาพของเขานั้น เที่ยงแท้แน่นอนเช่นไหน เป็นสิ่งที่จีรังการแน่นอนจริงไหม เป็นบุญเป็นกุศลไหมเราก็ต้องมอง หากในเมื่อสิ่งนั้นเป็นสิ่งไม่จีรังการแน่นอน เป็นสิ่งที่สภาพนั้น มองแล้วเป็นสิ่งที่ไม่สวยไม่งาม แล้วก็เอาความจริงมาสอนจิตของเราให้ปล่อยวางเสียต่ออารมณ์นั้น เราฝึกอยู่อย่างนี้ทุกวี่ทุกวันตามติดจิตของเราคอยตามจี้ตามคู น้อมนำสิ่งต่างๆเข้ามาสอนจิตอย่างนี้เสมอๆจนจิตของเรายอมรับสภาพนั้นแล้ว และไม่พอใจในทางที่ชั่วพอใจแต่ในทางที่ดี คติแน่นอน แน่นอนที่สุด แน่นอนมากเพราะนั้นการภาวนานี้ จึงมีความพยายามที่จะน้อมนำจิตใจไปสู่อารมณ์ที่ดี ตามหลักทางพุทธศาสนา ผู้บำเพ็ญเบื้องต้น เรียกว่าธรรมดาธรรมดาของชาวบ้าน คอยระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ คุณศีลคุณทาน ความดีที่เราประกอบมาทั้งหมดให้พยายามหมั่นระลึกอยู่เสมอ ให้จิตคุ้นเคยต่อการระลึกถึงความดี ให้มันคุ้นมันชิน พอวาระสุดท้าย บางทีอาจจะมีคนเตือนสติ หรืออาจจะไม่เตือนก็ได้ เราผู้ชำนิชำนาญในการจับอารมณ์ที่ดีอยู่แล้วนั้นก็สามารถจะเลือกอารมณ์ได้ตามปรารถนา เป็นนั้นว่าสุคติภพแน่นอนมาก แต่สำหรับผู้ต้องการจะหมดจดจากภพชาติ เดินเข้าสู่สายโลกุตระนั้นตามติดจิตของตัวเองว่ามันหลงเรื่องอะไร ต้องตามติดตลอดทุกเวลา แล้วคอยแก้ไขคอยเตือน น้อมนำธรรมะสิ่งประสบ ตามสภาพความเป็นจริงจริงของเขาเข้ามาสอนจิตให้ยอมรับตามสภาพความเป็นจริง สิ่งที่เราหลงเหล่านั้น ว่ามันสวยมันงามสวยงามจริงหรือ สิ่งเหล่านั้นเป็นของเที่ยงแท้ถาวรหรือ ไม่ใช่อยู่ในสภาพของความไม่เที่ยงหรอกหรือ ตกอยู่ในไตรลักษณ์หรือไม่ เราต้องตามติดจิตของเราแล้วก็พยายามดึงเอาสิ่งเหล่านี้มาสอน ให้จิตของเราเนี่ยยอมรับ แล้วก็ปล่อยวางต่อความหลงอันนั้นเสีย ต้องทำอย่างนี้เสมอ ถ้าเราทำได้อยู่อย่างนี้นั้น ความรู้สึกแบบกิเลสของจิตนั้นเราจะตามติดเข้าไปชำระอยู่ได้ทุกระยะ หยาบหยาบเบื้องต้นเราตามติดชำระได้แล้ว กลางกลางของกิเลสในเมื่อจิตของเราเข้าไปสู่ชั้นกลางของสมาธิก็สามารถตามไปรู้เห็นได้ ถึงโทษ หรืออำนาจของกิเลสนำพาให้เป็นไปยังไง สิ่งที่เราได้รับคืออะไร เบื้องต้นเรื่องกิเลสและภพชาติคือให้เกิด แต่เมื่อเกิดมาแล้วเราก็ต้องมาเผชิญความเป็นอยู่ในโลก อย่างพวกเราได้ท่านได้รับ สิ่งที่เราไม่ได้ปรารถนามันก็เกิด สิ่งที่เราปรารถนานั้นมันไม่เกิดก็ล้วนแต่เป็นทุกข์ ความทุกข์ทั้งหลายที่เราเผชิญอยู่เราเห็นอยู่ เหตุมาจากความเกิดไม่ใช่หรือ ความเกิดเหตุมันมาจากกิเลสและภพชาติของจิตไม่ใช่หรือ จิตมันสะสมภพชาติหรืออยู่ใต้อำนาจกิเลสกิเลสก็ต้องพาให้เกิดไม่ใช่หรือ หากในเมื่อเป็นอย่างนั้น เรารู้แล้วว่าอำนาจของมันร้ายถึงขนาดนี้ เราก็ต้องหาวิธีเข้าชำระจิตของเรา อย่าให้อยู่ใต้อำนาจของกิเลสอย่าเป็นทาสของกิเลสตัณหา ก็พยายามเข้าไปแก้ไขให้จิตของเรามีความเป็นอิสระเสีย เราจึงได้พ้นไปเสียจากทุกข์อันนั้น นี่ทุกอย่างที่เราจะปล่อยวางได้เราต้องมองเห็นโทษของเขา ว่าสิ่งนี้มันเป็นยังไง มองเห็นตามสภาพความเป็นจริงของเขาที่ถูกต้องโดยไม่ทวนกระแส สภาพความเป็นจริงในโลกนี้มันมีอะไร อะไรเป็นสิ่งที่น่าหลงอะไรมันสวยอะไรมันงาม มองดูที่มันน่าหลงจริงหรือ เรามาอยู่ในโลกนี้ เหมือนกับมาคอยรับบาป หรือเหมือนกับมาคอยรับทุกข์ ในเมื่อเรากิเลสเบาบาง คนที่มีกิเลสอย่างหนาแน่นก็มักกดขี่ข่มเหงอิจฉาเบียดเบียน ถูกความกดดัน เนื่องจากอำนาจของกิเลสของเขาบังคับจิตใจของเขา ให้อยู่ใต้อำนาจของกิเลส และบังคับส่วนภายนอกให้แสดงออกมาเพื่อเป็นการกดดันเราไม่ใช่หรือ หากในเมื่อเรายังมีกิเลสอยู่เราก็ยังมีทุกข์อยู่เพราะเขากดได้ นอกจากเราจะรู้เท่าสิ่งทั้งปวงในโลก จนชัดเจนเรียกว่าโลกวิทูแห่งจิต รู้สภาพความเป็นจริงเหล่านี้อย่างถูกต้อง ว่าสิ่งเหล่านี้มันแค่นั้น และเขามาด้วยอำนาจกิเลส แทนที่เราจะมีทุกข์แต่กลับสงสารเขาซะอีกว่า เขาช่างอยู่ใต้อำนาจกิเลส ทำไมช่างยอมให้กิเลสเนี่ยบังคับจิตใจ จนสามารถแสดงออกมาภายนอก มุ่งเพื่อจะทับถมเรา แต่แล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเข้าไม่ถึงเราเลยเพราะอะไรเพราะเราไม่รับ เนื่องจากเรารู้แล้วสิ่งทั้งปวงเหล่านั้น ถึงแม้จะแสดงสักเท่าไหร่ก็ตามก็ไม่มีความหมายสำหรับเรา เช่นดุจในปุคลาธิฐานที่แสดงไว้ ในหลัก ถวายพรพระตอนเช้าเรียกว่าพาหุง ซึ่งสวดตอนที่เดียว หรือแปลใจความว่าง่ายๆเลยไม่ต้องไปสวดก็เลยว่า ตอนพระพุทธเจ้าสู้กับพญามารพญามารเนี่ย เข้ามาต่อต้านพระพุทธเจ้าแย่งบัลลังก์ของพระองค์ บรรดาช้างถือหอกพุ่งเข้ามา จะแทงพระพุทธเจ้าหอกกลายเป็นดอกไม้ บรรดามารทั้งหลายถือหอกและดาบวิ่งเข้ามาจะฟันกลายเป็นดอกไม้ ไม่มีอะไรซึ่งจะประทุษร้ายหรือกระทบกระเทือนต่อพระพุทธเจ้าได้ อันนั้นเป็นปุคลาธิฐานหมายความว่า ผู้อยู่ใต้อำนาจกิเลสทั้งหลายในโลกนี้ แม้นว่าเจ้ากิเลสเขาไปสาดและถมพระพุทธเจ้าเท่าไหร่ก็ตาม ไม่มีโอกาสที่จะสาดเข้าไปทับให้มัวหมอง หรือไปถมพระพุทธเจ้าจนทุกข์ได้เลย เพราะพระพุทธเจ้ารู้เท่าสิ่งทั้งปวงในโลก ฉันใดพวกเราก็เช่นกัน ใครจะชมก็ช่างเถอะใครจะตีก็ช่างเถอะ ถ้าเรารู้เท่าสภาวะความเป็นจริงของโลกดีแล้วนั้น ไม่มีความหมายอะไรเลย ไม่เป็นหอกไม่เป็นดาบที่จะมาทิ่มตำหัวใจเรา สิ่งเหล่านั้นทิ่มเราไม่ได้ตำเราไม่ได้เพราะเรารู้เท่าสภาวะอันนั้น เนื่องจากการแสดงนั้นเขาเป็นผู้อยู่ใต้อำนาจกิเลส เขาแสดงมาในรูปของกิเลสเพราะกิเลสบัญชาเขาเขาเป็นทาสของกิเลสกิเลสจึงบังคับจิตใจจิตใจจึงบังคับกิริยาภายนอกทางกายและวาจาให้แสดงออกมาเพื่อเป็นการทิ่มแทงเรา แต่เรารู้เท่าซะแล้วทิ่มไม่ได้แทงไม่ได้ เพราะนั้น อำนาจของกิเลสที่ทิ่มแทงทั้งหลายเหมือนหอกและดาบกลายเป็นดอกไม้บูชาเรา ทำให้เรารู้เท่าแล้วก็ได้คุณธรรมสูงขึ้น สิ่งที่เป็นอานิสงส์ก็สูงขึ้น ประเสริฐขึ้นดีขึ้น หมายความว่าได้ดอกไม้บูชาซะแล้ว ฉันใดก็ดี เราผู้บำเพ็ญทั้งหลาย ต้องตั้งอกตั้งใจทำอย่างนี้จึงเรียกว่าสายโลกุตระ ถ้าเรา มีความสามารถมองเห็นเขาเหล่านั้นทำอย่างนั้นเรารู้เท่าอย่างนั้น เราก็จะกลัวและเราก็จะมองเห็นว่าหากในเมื่อเราปล่อยกิเลสเหนือกว่าจิตใจของเราแล้ว เขาจะบังคับบัญชาให้จิตใจของเราเนี่ยแสดงออกเช่นเขา แต่ในเมื่อไม่มีกิเลสสนับสนุนแล้วเราแสดงออกไม่ได้ เรามีความละอายต่อบาปละอายต่อใจ ในฐานะที่เราเป็นลูกพระตถาคต เราจะแสดงอย่างเขานั้นไม่ได้ ผลที่สุด ก็เป็นว่าเราก็ชนะ และระบบของกิเลสในตัวเราไม่ใช้ คนอื่นแสดงออกมาเราก็ไม่รับ ก็เป็นว่าพ้นกันไปก็มีกันเช่นนั้นเพราะนั้นถ้าอยากเป็นไปในสายโลกุตระทางที่ดีเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติดำเนินตามรูปนี้ ก็เชื่อเหลือเกินพวกเรานี้ จะต้องก้าวไปสู่ความสำเร็จและพ้นทุกข์ได้เพราะมันพ้นจากกิเลสแล้วก็พ้นทุกข์ หรือพ้นจากกิเลสแล้วก็พ้นภพชาติ ในเมื่อมีไม่มีกิเลสสนับสนุนก็ไม่มีเกิด ในเมื่อมีไม่มีภพชาติหรือไม่มีเกิดแล้วอะไรมันจะมาทุกข์อีก เพราะนั้นก็ขอให้พวกเราผู้ต้องการที่จะเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามปฏิปทานี้เชื่อมั่นเหลือเกินว่าพวกเราจะต้องเป็นไปเพื่อความสำเร็จ การกล่าววันนี้ก็ขอยุติแค่นี้ เสร็จแล้วพวกเราก็เอาเถอะนะ ก็ เลิกกันไปบำเพ็ญต่อ ภาวนาน้อมจิตอุทิศให้กับหลวงพ่อเราด้วย พอหลวงพ่อเราเวลานี้กำลังอาการสาหัสไม่รู้ว่า จะจะตลอดคืนหรือไม่ตลอดคืน หนักมากพร้อมทั้งพระครูโอภาส วันนี้ญาติพี่น้องมาเยี่ยมกันเป็นแถวเป็นทัน ก็ไม่รู้จะว่ายังไงอันนี้เราก็ภาวนาแผ่เมตตาช่วยท่านด้วย เพื่อท่านจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บ มาสร้างบารมีร่วมกับพวกเราต่อไปนะก็ตั้งใจกันเอาเลิกกันไปบำเพ็ญเถอะนะเลิกกันไปบำเพ็ญเสีย ถ้าจะสวยยังมองกระถางข้างหน้านี่มันไม่ไม่เหมือนกัน อยากจะเอากระถางมาเปลี่ยนกำลังมองว่าเอ๊ะเจ้ากระถางอะไรมาเปลี่ยน ให้มันเหมือนเหมือนกันเนาะกำลังมอง เพราะข้างหน้าอันข้างหน้านี่ไม่เหมือนกันอันหนึ่งมันเป็นดอกเป็นรูปต้นไม้อันหนึ่งเป็นรูปพญานาคมันไม่เหมือนกันอยู่คู่หนึ่ง ถ้าจะเอาออกมันก็ว่างไปถ้าออกส่วนข้างในก็เหมือนกันหมด กำลังมองเอ๊ะเจ้ากระถางอันนี้ นั่นน่ะที่กำลังมองหรือบางที ไปกรุงเทพก็อยากจะมองดูว่า มีตรงไหนบ้างมันเหมือนกันเอามาตั้ง อยู่ที่ศาลาก็ถ้าเอามามันก็จะแหว่งไป เจ้านี้ไปแทนก็ยังไงก็ไม่รู้ก็ยังมองอยู่ วันนี้ไปทำความสะอาดไปจัดอะไรก็ไปเดินเลาะมองอยู่ แต่ก็ยังไม่มองเห็นตรงไหนว่า น่าจะเอามาตั้ง แต่บางทีก็อาจจะเอานู่น ตอนไปแจกทุนการศึกษาซะก่อนตอนนี้หนักมากตอนนี้ ทุนการศึกษาเนี่ยโอ้โหเต็มที เวลานี้ ใช้ไปใช้มาทุ่มกันไปเทกันมา เหลือเงินพันห้าร้อยบาท ไม่รู้เหลือคงพันห้าร้อยบาทหรือเปล่าหรือหมดไปแล้วอีกก็ไม่รู้นะ พอเมื่อเช้าเนี่ยสวดมนต์กับมาถามเงินเหลือเท่าไหร่เขาบอกพันห้าร้อยบาทพุทโธเอ้ย หมดท่าเลย ทีนี้แจกทุนการศึกษาเวลานี้มันสี่ร้อยสิบทุนแล้วมันขึ้นเรื่อย สี่ร้อยสิบทุนเนี่ยมันสองแสนกว่าแล้ว สองแสนกับห้าพันบาทไปแล้ว สองแสนกับห้าพันบาท ยังจะต้องจ่ายค่า หนังสือเรียนของเด็ก ยังจะต้องจ่ายค่าเสื้อ หรือเครื่องกีฬาอีก ยังจะบำรุงโรงเรียนอีกโรงเรียนละพันบาท สิบโรงเรียนก็หมื่นหนึ่ง โรงเรียนบ้านหลังงิ้วก็หมื่นหนึ่งวันนี้ส่งไปค่าอาหารสองหมื่น ยืมก็จะได้ยืมอีกเข้าไป สองหมื่นแล้วก็จะหาแทนเขา แล้วก็พุทธรูปอีก แปดสิบเก้าองค์องค์ละพันแปดอีกยังพระพุทธรูปใหญ่อีกองค์หนึ่งจ่ายก็ไปแล้วสองหมื่นอีกสามหมื่นจะต้องไปลงอีก โอ้แต่พระพุทธรูปใหญ่ที่กำลังทำอยู่นั้นมีเจ้าของแล้ว มีเจ้าภาพแล้ว อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกัน